จักรยานไฟฟ้านะครับนั้นมีหลายแบบมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสือภูเขา เสือหมอบ แฟตไบค์หรือแม้กระทั่งรถ 3 ล้อนะฮะพวกนี้คือจักรยานไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้นะครับทาง Bangkok E-Bike นะฮะจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับว่ามีจักรยานแบบไหนที่จะสามารถติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าลงไปให้ได้นะครับผมสำหรับ Bangkok E-Bike นะฮะเราคือผู้เชี่ยวชาญด้านการติดตั้งและดัดแปลงมอเตอร์ บนจักรยานนะครับ คือความหมายคือเอาจักรยานเดิมๆของคุณเนี่ย ให้สามารถทำเป็นจักรยานไฟฟ้าได้นะครับผมไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าบนจักรยานใหม่นะครับ เอาจักรยานคันเดิมของคุณที่คุณรักที่คุณมีอยู่เนี่ยแหละ เข้ามาให้ Bangkok E-Bike นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจักรยานแบบ Touring นะฮะอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งเป็นจักรยาน Full Strut นะครับ เราก็สามารถทำให้คุณลูกค้าได้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องห่วง ทีนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขับหน้าหรือขับหลัง ก็ทำได้ หากคุณมีจักรยานที่เป็นล้อ 14 นิ้ว 16 นิ้ว 20 นิ้ว 24 นิ้ว 26 นิ้ว 700C ติดตั้งได้หมดเลยนะครับ อย่างจักรยานคันเล็กๆ คันนี้ที่เป็น 20 นิ้วเนี่ย ก็สามารถที่จะมีแบตเตอรี่อยู่ตรงกลาง และมอเตอร์ขับหลังได้นะครับ จักรยานอย่างในรูปนี้นะฮะจะเป็นจักรยานเสือหมอบนะครับ ก็แรงมากนะฮะสำหรับ ความเร็วที่ประมาณ 40 เนี่ยส่วนใหญ่จักรยานเสือหมอบเนี่ยรู้สึกเร็วเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันเบานะฮะแล้วก็มอเตอร์ 350 วัตต์เนี่ยเอาอยู่มากๆเลยนะครับสำหรับแฟนจักรยานพับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนเราสามารถทำได้Dahon Brompton หรือแม้กระทั่งยี่ห้อทั่วไปนะครับ เอามาให้เราดูว่าอย่างไหนเหมาะสม บางทีตะเกียบหลังติดตั้งได้ คนชอบติดหลังก็ได้ หรือจะติดตั้งข้างหน้าก็ทำได้นะครับผม จักรยานเสือภูเขาเป็นจักรยานที่ยอดนิยมในการติดตั้งชุดมอเตอร์ไฟฟ้า ผมเองก็ชอบสไตล์นี้เพราะมันใช้งานได้ง่ายในถนนโดยเฉพาะถนนในเมืองกรุงเทพนะครับผม แล้วก็เอาไปลุยเนี่ยก็สบายมากเลยนะครับผม ลองเข้ามาขี่ได้นะฮะ ที่โชว์รูมของเรา Bangkok E-Bike วิภาวดี ซอย 56 นะครับ ร้านเราอยู่ที่หลักสี่นะฮะมีที่จอดรถ มีร้านกาแฟ มีห้องรับรองและมีจักรยาน ให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะทดลองขี่ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อได้ว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณนะครับผม 3 ล้อไฟฟ้าเราก็มีนะครับ แต่จริงๆเป็น 3 ล้อที่ถูกดัดแปลงมาจากจักรยานเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Bangkok E-Bike เราจะเน้นไปที่ จักรยานปั่นนะครับ จักรยานไฟฟ้า อันนี้คือ specialty ของเรานะครับผม แบตเตอรี่เนี่ยคุณสามารถระบุได้เลยว่าคุณอยากจะต้องการระยะทางให้กับแบตเตอรี่เนี่ย ไกลเท่าไหนนะครับ เราก็มีตั้งแต่ 6 แอมป์ 10 แอมป์ 20 แอมป์นะครับ หรือจะเป็นไซส์สั่งพิเศษก็ได้ ใครชอบ fat bike นะฮะ หรือจะไปขี่ตามชายหาด หรือว่าในสถานที่ที่มีโคลนนะครับ มี ลูกรัง ก็เอาสไตล์นี้ไปขี่ แต่จริงๆแล้วเนี่ย fat bike หรือ 3 ล้อไฟฟ้า หรือจักรยานเสือหมอบเนี่ย ท้ายที่สุดถ้าเราปั่นแล้วสนุกได้สุขภาพปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ของการที่จะแปลงจักรยานเนี่ยให้เป็นไฟฟ้าเพื่อให้คุณไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ต้องฝืนร่างกายนะครับ เข้ามาปรึกษาเรานะครับที่โชว์รูมของ Bangkok E-Bike นะครับ มาทดลองจักรยานไฟฟ้าแล้วค่อยว่ากันนะครับผม และเดี๋ยวเจอกันที่ออฟฟิศเรานะครับ สวัสดีครับ
Bangkok E-Bike เรามีบริการรับติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าบนจักรยานของคุณนะครับ สนใจข้อมูลของสินค้าติดต่อสอบถามว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณของคุณติดได้หรือไม่ควรจะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เท่าไหน ระยะทางของคุณต้องการไกลเท่าไหร่หรือความเร็วสูงสุดของคุณต้องการไปเร็วแค่ไหน ติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่ Bangkok E-Bike ตาม contact ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ